ขายมันไม่ยังก็งูเนี่ยมันยังบ่ขึ้นให้ถามซะก่อน
มันขึ้นมันแพงนี่ตามนั้นซื้อสองสองซ้ำนี่พอดี
ว่าฮู้แล้วมันมันปกติอยู่ในนี่
ซื้อสองสองพอดี
งัวอ้วนงัวเนื้อคือยังคนซื้อได้หลายมันยังบ่ขึ้นจักเทื่อบ่ให้ฟังแน่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสงสัย
นี่ก็แพงแต่กี้ซื้อหมื่นแปดนี่แต่กี้
โอ้ยไปหาบ่บาปไร แต่แม่นบ่ม่านเรียบร้อยแล้ว ได้หลายกว่านั้น
มันให้เศร้าสามเหรอได้นี่มันมันบ่สองหรอกมันใหม่
โอ้ยโอ้ยกันเท่าถามกันได้กำไรหลายเติบแล้วเนาะสร้างเว้าแท้เนาะอุ้ย ในงัวมันมันผัดพิษเนาะคู่มื้อนี่เนาะโอ้ยมาสร้างว่าแท้เนาะบาดนี้ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้าวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัด โคกระบือวรินชำราบอุบลราชธานี อากาศหนาวขนาดพี่น้องเลย ในห้างเขาบ่หลายเด้อพี่น้องส่วนมากเป็นในห้างทั้งเวียดนามซื้อคอกทั้งเวียดนามซื้อเต็มเพียบงัวเนื้อ งัวเนื้อได้ขายดี แต่ว่าราคายังบ่ผ่านพี่น้องจักเป็นแนวใด พี่น้อง เอฟ ซี มันก็สงสัยอยู่ งัวเนื้อได้ขายดีแต่ราคาบ่ขึ้น มันบ่มีคนแย่งเพิ่นซื้อพี่น้อง
ซื้อรอยไหนครับ
มีแต่เวียดซื้อ คนไทยเขาก็ซื้อนิดหน่อยป้าปลายมันก็เลย บ่มีการแข่งขันมันเลยบ่ขึ้น ส่วนงัวเลี้ยงช่วงนี้ก็เงียบเงียบ คนซื้อน้อย ราคาก็ถูกลงหลาย บางทีมงานทั้ง แถมเมืองอุบลเป็นอย่างไรคู่มือนี่ บ่เห็นหน้ากันจักเทื่อเป็นอย่างไรช่วงนี้ มันอยู่บ่มันอยู่บ่ช่วงนี้
บ่ไหวพ่อ
บ่ไหวบ่ นี่ได้เนื้อเนื้อนี่คือเหลือไป
แล้วก็ท่านที่ขายกล้วยให้
บ่ไหวว่าสั่นเพิ่นว่า
เอ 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 พี ผู้ขายกล้วยกับ เอ พี สีเขียวแล้วก็พี่เขียว รับเงินในขอบไว้
เบิ่งพระเอกประจำช่องซื้องัวกัน
เอาวะน้ำร้อยไปสี่เดือนอย่างนี้
พระเอกประจำช่องกัน
ไปไปไป
หมื่น หมื่นเท่าไรอาจารย์นี่
หมื่นแปดพันสองร้อยไปหาไปคนรถ
เนื้อเป็นเนื้อเป็นหนองหมื่น แปดพันสองร้อยบาท โอ้เจแมนพ่อซื้อพุด เป็นอย่างไรเท่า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 นี่เป็นอย่างไรเท่าเท่านี่ เบิ่งเคียงมันซื้อก่อนพี่น้องเป็นอย่างไรเท่าเท่านี่ราคาอย่างไรเท่าเท่านี่เขาบาทอย่างไรนี่
เท่าเท่าบ่จักซื้ออีนี่ซื้ออีนี่
โอ้เดี๋ยวว่าซื้อตัวนี้คือจะซื้อกี่ไรเถอะ
อีนี่อีนี่สองหมื่นหกพันห้าร้อยนี่
โอ้โอ้มันก็สมควร
สมควรแน่ไรมันแพงสิ
สมมา บ่แพงดอกบ่แพงดอกไงบ้านนี่
เอาบ่แพงก็บ่แพงกัน
เทิงใหญ่เทิงยาวนี่สิไปแพงจังไดนี่
ซื้อน้ำถ่ายไม่ได้ซื้อหรอก
โอ้เสียน้ำไทยมากมองหันบ่
ถ่ายมันไง
โอ้ยโอ้ยแต่ผู้ไทยขีบกันยังมักอยู่มันก็พูดละมันใหญ่บ้านนี่พุ่น งัวเนื้อที่ขายมันไม่ยังก็งัวเนื้อมันยังบ่ขึ้นให้ถามซะก่อน
มันขึ้นมันแพงนี่ตามนั้นซื้อสองสองก็ซ้ำนี่พอดี
ว่าฮู้แล้วมันมันปกติอยู่ในนี่
ซื้อสองสองพอดี
งัวอ้วนงัวเนื้อคือยังคนซื้อได้หลายมันยังบ่ขึ้นจักเทื่อว่าให้ฟังแหน่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสงสัย
นี่ก็แพงตะกี้ซื้อหมื่นแปดนี่ตะกี้
โอ้ยไปหาบ่บาปไร เพิ่นว่ามันขึ้นอยู่เด้พี่น้อง เอ้า ขึ้นยังได้ผู้ขายเด้หน่อยๆนึงผู้ซื้อว่ามันขึ้นจักแนวใด ขายไปสีเร็วๆเด้อพี่น้องวันนี้งัวมัน หน่อยมันสิเบิดนี่ป่า สิบ่ได้ทายมันหมดก่อนแหละเด้นี่ อ้าวทั้งนี้แก้หนาวแล้วเว้ย <laughs> ที่เวียดนามซื้อพี่น้อง เฮ้ย ถ้าก็เขามาดินี่บ่ คือมีแต่เวียดนามซื้อใช่ละผู้ซื้อแข่งเวียดนามคือบ่ เป็นพ่อใหญ่พ่อยก่อนเป็นจังได๋เนาะพ่อใหญ่พ่อย พ่อใหญ่พ่อยคือมาฟิงแดดไกลแท้ คือมาฟิงมาฟิงแดดไกลแท้
ครับมันมีงัวอยู่นี่
โอ้ย โอ้ยมีแต่งัวเวียดตัวนี้
สี่หมื่นห้าร้อย
สองตัว
ครับ
ตัวนี้จักบาทนี่
ตัวนี้สองหมื่นห้าพันห้า
แน่คือเวียดเขาคือบ่ซื้อ
เพราะว่ามันมาก
โอ้ยพี่ว่าไอ้ตัวเรามันงัวเนื้อ <laughs> โอ้งัวม่านบ่นี่
งัวม่านครับ
สองหมื่นเท่าไดก็
ห้าพันห้า
เอาพระเจ้าได้งัวม่านพี่น้องได้เปรียบได้เปรียบช่วงนี้
นมมันเห็นเลยบ่นมมันไข่
โอ้นมมันไข่แล้วเราอ่ะอืม
ไอ้บ่
เม็ดสี่สิบ ประมาณน่าจะได้ เขาจะได้งัวม่านเขาจะได้งัวม่าน สมหลอดหรือสมตัว
สมโตครับสมโต
สมตัวกับคาสมกับ
ว่าขายสมเขาพันเลย
หอดอยู่บ่
หอดอยู่
เขาแพงเลย เขาแพงเลยทั้งผุน
โอ้ยขาดตัวนั้นเขาซื้อเกือบแสนอยู่ในเก่า
ปกติเขาสมกันหาหกร้อยเท่านั้นสมหลอดสมพันคู่มือนี่ อันนี้แม่สาว
แม่สาว หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันก็ได้
ทั้งคู่นี่ห้องสี่หมื่นนะ
อืม
สี่สิบบาท
ตัวนี้ซื้อไปก็ได้กำไรแล้วนี่คันซื้อ สองหมื่นหน่อยๆนี่เนาะ ใกล้สิได้กินน่องมัน กันเขาหนึ่งกันสองกัน สาม สามกำลังเดินทางแหละคือว่าเนาะ เออ โอ้ยนะสมบูรณ์เต็มที่ เรียกดีของเขาอยู่ ใช้ตำนี้มัน
บ่มีมีแต่ด่างเท่าไหร่
นี่บ่
มันละ
มีเท่านี้
อ่ามีเท่านี้
เอ อหู้ อ้าว เบอร์โทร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 ของพยาบอย
ศูนย์เก้าหก แปดสามหนึ่งเก้าแปดสี่หก
งูเลี้ยง
พ่อยผมต้มหู
งูเลี้ยงมันเป็นยังคือบ่ได้ขายมันเป็นหยัง
มันไม่มีถามเลย
มีบ่ทำเลยบ่ ขนาดสองหมื่นกว่าบาทแม่ม่านบางไงนี่ก็ยังมีผู้ถามอยู่
มาหอดเขาก็บ่เบิ่งแต่ว่ามันมา
คันแม่นบ่ม่านเรียบร้อยแล้ว ได้หลายกว่านั้น
มันให้เศร้าสามเหรอได้นี่มันมันบ่สองว่ามันมา
โอ้ยโอ้กันเท่าถามกันได้กำไรหลายเติมแล้วเนาะทางเบาแน่เนาะอุ้ย ได้ง้อม่านมาผัดพิษเนาะคู่มือนี่เนาะโอ้ยมาสร้างว่าแต่เนาะบาดนี้เนาะ หาได้งัวหนึ่งพี่น้องงัวม่านมาผัดบ่ได้เงินเขาจ่อย ซาโลเล่นี่ก็แบบงามเลย เนื้อพี่น้องเนื้อซาโลเล่เขาจะคุ้นมาแน่ละล่ะ อันนี้คือซีเมนบ่ได้คุ้นเนาะนี่เนาะ ได้แบบงามมาเลยงัวเล่นี่ก็สุดยอดเลย จักบาทจักบาทแม่สาวงามๆ
สองหมื่นห้าบาท
ใส่เลี้ยงแน่นอนว่ามันเนื้อแน่นอน
เนื้อแล้วเนาะ
บ่เดี๋ยวว่าสิเอาไปเลี้ยง
เนื้อแล้ว
ขายจักบาทบักทึกยังไงวันๆนะ
สองหมื่นหก
ฮะ
มันบ่มีเส้นหัวหน้า
อืม จึงว่าเนื้อตัวได้ขายบ่ได้แท้
คนเครื่องอะไรบ่
มีงัวเลี้ยงโคมหนึ่งมีแต่ผู้หุ่ม
เสียวหาพันครับหมื่น
ลูกมันเสียวจากพัน
ลูกมันมาแยกครับลูกเขาให้เจ็ดพันกว่าอยู่หันมาแยก มันมันย่านแม่มันห้องนี่ตัวมัน
แต่แม่มันลูกงาม
อืม
อยากเท่าจะแก่จังหน่อยนี่แหละแม่มัน
ลูกเดียว
บ่
มาเขา
โอ้มาเขาซื่อๆ เงินเจ็ดจะไก่
หาพัน
ห้าพันห้า
ขายเลย
มองขายเลย
คนละเจ็ด
อืมตัวละเจ็ดหาก็ส้มมาพอควรพูดถึงว่าเนาะบ่บ่ถือว่าแพงในมือ ตัวละเจ็ดพัน แม่มันก็เป็นเสียมือซื้อก็จิ ห้าพันนี่แหละแม่มัน เนี่ยเนื้อเนาะที่ว่าเนาะเอาบ่ได้ขายราคานั่นดี
ขาย
โอ้เป็นตะเบิงแฮง
ขายความงามความ
ไม่ฮะมีผู้อยากเขามีผู้อยากได้แท้เด้นี่เอาบ่โทรมานำมีผู้อยากได้แท้เด้ มีคันไปส่งบ่เออบ่เป็นหยัง มันบ่ได้กำไรเลยบ่อยากไปส่งเนาะให้บ่โทรไปเข้ากันตั้ง
สร้างก็บ่ได้ขาย
บ่ได้เอาไปแล้วมัน
ค่าใช้จ่ายอีก
แม่น
เอากำไรร้อยสองร้อยอยู่ก่อนสบายใจ
กำไรแล้วสองร้อย บ่ได้ไปส่งดอกแต่ว่าลูกมันพอซื้อแล้วพูดถึงว่า ทานผมนี่ เนื้อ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  เอาไปเฮ็ดแม่เอาไปเฮ็ดแม่ ไรปานใดล่ะนี่
นี่จะเพิ่นว่าหลาย
เพิ่นเปิดเท่าไรละหมื่น อะไรละเพิ่นว่า
ฮอดพัน มันเป็นงัวมันเป็นงัวเหล็กมันจะเปิดหลาย
เออ
โอ้สิเนื้อมันนี่ซ้ำกันวะ เดี๋ยวว่าบ่ได้ขายส่วนตกพูดในตัวนั้น
เออจะเอาไปตกพูดละปีใหม่เนี่ย
ว่าเป็นแม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูก
ใส่ลูก
แม่แม่มันยังหมื่นแปดร้อยลูกมันขายน่ะ ลูกมันขายแปดพัน
ใส่ตัวไหน
นี่ลูกมันตัวนี้ขายแปดพัน
ตัวนี้
เออ
ก็มาประกวดมีเนื้อ
เอออันเนื้อ
หันไปอยู่น้ำที่ที่เมืองใหม่เขาบ่ขายได้แปดพัน
เออก็ธรรมดาขายกันกันไปน้ำตัว
เออ
ของซื้อของขาย
มันหลายตัว
มันหลายตัวขายออกไปน้
ขาย เลี้ยงก็ได้เนื้อก็ดี
ำเออเลี้ยงก็ได้เนี่ยก็ดี
อันนี้ได้บัดจักพัน
ตัวนี้แปดพันหาห้อง
มันตัวหูบ่
ตัวผู้
ก็เลยห้องหลายคนตัวแม่
ตัวเมียขายแล้ว
โอ้ตัวมันงามขายนี่ป่านายเดียวบาทแม่มันเดียว
เมียหมื่นแปดร้อย
มันไปลอยหักมองนี่ออกเหลือเท่าไรบัดนี่
เยอะเต็มที่
<laughs> โอ้เหลือหมื่นหนึ่ง
เออ
เออเนื้อดินี่เนาะ
เนี่ย
เออผ่านอยู่
ผ่านผ่านผ่าน
พระจากได้พระจากได้ ขี่ขันมาตลาด หาหมู ได้ พ่อจุเนี่ยก็โทรมาเอาเนาะ
เออโทรมาเอาเลย
แม่นนี่อันนั้นแปดพันหาอันนี้อันนี้เต็ม
เต็ม
ไปโทรไปไปโทรไปหาเพิ่นขี่ขันมาหา
ศูนย์เก้าสี่หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสี่ศูนย์ห้า
อ้าวพระจากได้ปีใหม่เนี่ยร่วมกลุ่มกันพ่อแล้วก็โทรมาหาเพิ่นพี่น้องนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวปีใหม่ไปจะได้นอนทำนี่กันเนาะ
โอ้เดี๋ยวปีใหม่แล้ว
เออเออคักของเราอยู่ อันนี้มันยังเบียดเขาคือวนตัวนี้เขาคือบ่ขายจัง
จังว่า คนน้อยบ่ซื้อเวียด
หืม
บ่ซื้อ
ซื้อยังได้ของมันเต็มหนึ่งซื้อมีแต่เบียดซื้อ
อืม
คนไทยเขาเขตคนบ่มีซื้อได้มีแต่เวียดได้ซื้อ
แม่น
มันคือมันแพงบ่ แต่เวียดเต็มเลยมื้อนี้
แม่นเวียดหลายอยู่
เขาให้หมื่นเท่าใดเขาให้หมื่นเท่าใดเดี๋ยวนี้ งัวเนื้องามปะนี่ เขาให้ยักบาทเลยพอ
บ่ให้ห่วยให้สองพันหรือให้หมื่น
เสียวราคาไหน เสียว
คนนี่บ่ให้สองพัน
เสียวสองเท่าไหร่ ฮะ เสียวสองเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นสาม
ใกล้จะได้กันอยู่ตัวละ โอ้
อะไรก็บ่เอาตัว
เนื้องามขนาดงัวเรา งัวมีราคาเด้พี่น้องเบิ่งลึงมันมันก็ต่างกับงัวทั่วไปเนื้อพร้อมลึงงามพร้อม มันสิปีใหม่แล้วมันซื้ออยู่หรอกมันสิไปซื้อใส่เด่นนั้นมีเท่านี้ ในตลาดมีของเจ้าเท่านี้แหละตัวผู้งามๆกูมู สองหมื่นกว่าบาท ก็เบิ่งพี่น้องว่ามันหูใหญ่เด้เนี่ย ตัวงามๆกันราคาพันอยู่พี่น้องสองหมื่นกว่า ถ่ายงามหนาปึ๊ดเลย เป็นยังไงให้เฮา
บ่คือดอกมาซื้อมานี่ไปสามหาง
แต่แต่งัวเลี้ยงมากก็บ่ได้ขายแล้วบ่ได้เนื้อมานำเนาะคนเขาได้เนื้อมามีแต่ผู้ถาม
ซื้อมาเถอะไปคุ้น
มันอ้วนยังเอาออกมาเนาะ นี่เด้เนื้อเนื้อเขาคือบ่เอาก็ยังบ่ต่างกันมาได งัวเลี้ยงบ่ค่อยมีพี่น้องบ่ได้พาพี่น้องเบิ่งปานใดดอก อย่าเหงาอย่าเหงาเห็นแล้วอย่าเหงา <laughs> เป็นจังได๋หลีเป็นจังได๋ล่ะ
ยังยังแต่พอพันครับ
เหลือเท่านี้
แม่นครับพอพัน
เหลือตัวเดียวอีกล่ะ
พอพันซื้อมาใหม่บางหันนี่
ซื้อมาใหม่บางหันจักพันจักพัน
ก็หกพันแล้วครับ ยาวอาลาด
เจ้าอาลาดเอา
เอาไปสะสมไว้
เก็บไว้ไผอยากได้ก็เอาไปเนาะ
ครับ
เขตกันทะล่มไผอยากได้เอาไปใส่ปีใหม่ก็โทรมาหาเสียเอนี่ หกพันกว่าบาทนี่
อยู่บ้านก็บ่มีล่ะมีมีตัวนี้ล่ะครับบ่ได้
มีเท่านี้
แม่น
ว้าย
ได้ขอเขาเอาหมดแล้ว
ว้าย เอาผู้ใดบ่มีงัวบ่มีงัวเฮ็ดใส่ปีใหม่นี่โทรมาหาเสียเอแถวกันทะล่มนั่นแถวคำเนียมนั่น
กันตะล่มให้หาพันหา
ให้ห้าพันห้าค่าน้ำมันบ่หลายเนาะ อ๋อ ไปห้าพันห้าคนห้าคนมันก็ ห้าหกคนทนตัวนี้
ครูครูเบอร์สามสิบสอง
เอา เอาบ่โทรไปหาเขาเบิ่งเขาจากได้น้ำนี่ปีใหม่นี่
ศูนย์แปดสี่ครับเก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ โลหกพันนี่ครูดำเบอร์สามสิบสอง
กับพ่อกับพ่อเบิ่งแล้ว ตำนั้นตัวเอาแต่ค่าเรากับพ่อตัวเนาะ เขาท่าเขาท่ามือนี่ ยังมือเนี่ยได้ขายพี่น้อง แม่ลูกของไผพยาบาลนี่ ลูกไส้มันคืองาม โอ้ ได้มาได้ล่ะ ขายแล้ว เนี่ยท่วงมางามเนี่ยเพราะว่าขายแล้ว ขายอะไรปานไหน ทั้งแม่ทั้งลูกนะ กับประมาณนั้นละหมู่บ้านเขาห้องสองหมื่นห้าลูกมันก็น้อยกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้แม่ที่สดกว่า เออสดลูกแรกแล้วนี่สดปะนี่เนาะคิดว่า ใครบัวแพงคือเราว่าได้พี่น้องสอง หมื่นหกพันคนนะ เม็ดสี่สิบกว่าผลสูงโอ้ลูกแบบงามเลย อืมเหลือแต่แม่สาว ตัวนี้ยักพันตัวนี้ หมื่นห้าร้อยห้องไว้ ต่อแล้วก็บ่ฮอด นาดีอยู่ตัวนี้ก็เม็ดยี่สิบได้เลยพี่น้องนี่เพื่อจะได้เอาไปเลี้ยง เกี่ยงนี้เนาะบ่มี บ่มีด่างมีลายเลยเนาะ เหลือเท่านี้ล่ะงัวเลี้ยงแม่สาวมื้อนี้สังเกตเบิ่งล่ะ เนื้อก็ได้เลยนี่ตัวนี้ เอาฮะพี่น้องมาจากก็ไปเลี้ยง
ศูนย์เก้าเจ็ดศูน สองเก้าห้าศูนย์สองหก
อ่าแม่สาวสมบูรณ์เต็มที่งวดตัวนี้ตำนี้บ่มีหยังดอกเนาะ อืมเครื่องได้โอเคอยู่ ตัวนี้ลูกงามๆก็ได้ขาย สองหมื่นกว่าบาทแม่สูงสันเม็ดเกือบเม็ดห้าสิบ ยังเดียวของพ่อใหญ่วัน พ่อใหญ่วันนี่มักงัวหูใหญ่
พันห้าสองพันห้า
คนมักแนวนี้เนาะคนเขาคนเขาก็มักคือเราเลยสังเกตบางเราซื้อมาเรียกว่าค่าหลังมันสุดยอดเลย ตัวเมื่อวานไว้ขายหมื่นห้าร้อยเราขายได้หมื่นพันกว่าใช่ไหมพี่น้องตัวเมื่อวานนี่เก่งของเราเลย ขายงัว ว่าหาจะลงก็ได้ขายดอกของเจ้านั่นคนมีฝีมือ งัวหน่อยเด้อพี่น้องงัวหน่อยใช่ล่ะ บ่มีบ่
ว่าพวกเอา
แปดพันห้าบ่อาจารย์
มันขายเว้ยเอาเอาขอสองร้อยเอาค่ารถ แปดเจ็ด เอาเอาไปขาย
ราคาได้อาจารย์
แปดสิบห้าร้อยเท่เท่
ห้วย ยังสิขายเถื่อแค่ขายมังย่องให้เดี๋ยวนี้
ผมไปยัง
โอ้ยเขาขายกันเก้าพันกว่ากัน
เอาใจด้วยครับใจขึ้นเลย
อุ้ย
เจ้าว่าให้
เป็นยังไงก็เอามาจากไหนก็ขึ้นยิ่งที่ขายโพดขายโพด
พี่รอดมันกว่า
มันปีใหม่ฮะอย่างนั้นนี่มันไปใช่หรอ
เอาไปส่งใส่รถ
ส่งใส่หรอ
เดี๋ยวหารถจะมาเอาเลยเอาขึ้นตามผมไป
ขายมังย่องแห้งเว้ยแปดพันห้าโอ้ยอาจารย์เนี่ยขายพะโล้แห้ง
ได้ผมสิเข้าไปท้า
เบื้องเรื่องแบบงามหนึ่ง แปดพันห้า โอ้ย เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าหลังเพิ่นหลังเพิ่นก็คมเนี่ยแหละวะเบิ่งแปดพันห้าเฮาคือบ่คือแปดพันห้าเพิ่น แปดพันห้าของเฮาคือเป็นแนวนี้ แปดพันห้าของเพิ่นเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ
ข่อยมันเสียบเลย
เออหลังมันหลังมันคมตัวนั้น ตัวนี้มันเสียบเพิ่นว่า นั่นถามอีกล่ะ
ผมเลือดรูปล้านนึงนะครับ
เลือดร้อยนี่แม่นบ่เพิ่นว่านี่
แม่
เออมามันแท้ เขากับสุดยอดบ่มี
หลุมธรรมชาติครับ
อืม
บ่ได้เฮ็ดได้ครับหลุมธรรมชาติได้นี่
ได้จักลูกจักน้องเลยนี่
นี่ลูกที่สามครับแต่เป็นที่สองนี่ลูกตัวที่สองขายไปแล้ว
เออ
พอแล้วนะพอแล้ว
ราคาเพิ่นจังได๋ก่อ
สองหมื่นห้าครับพ่อ
ก็พอเราว่าเราขาย ก็พอเราว่ารู้เป็นล้านคือว่า ของเฮาจังได๋ของเฮา ว่าเลี้ยงเฮาเป็นจังได๋ ฮะ มื้อหานี่บ่ลูกมัน
แม่ครับ
มื้อนี้เขาบ่มีผู้ถามบ่มื้อนี้
เขากำลังลงรถครับ
บ่ก็ลงรถเอามาสองคมบ่
มาคนเดียว
นี่
เปลี่ยน
ลูกแรกมันบ่นี่
ลูกแรกครับ
เออตัวเมีย
ลูกเมีย
จูงไว้ทางพุ่นจังหน่อยกันนะ เพิ่นมาสวยพี่น้องเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยง โอ้แม่สี่สิบอยู่ตัวล่ะ
สูงร้อยสี่สิบเนาะ
แม่นได้เอาลูกเพิ่นกับพ่อเบิงแต่ว่าลูกเพิ่นออกออกออกไทยพี่น้องบ่มีลึงบ่มีลึงแต่ว่ากับพ่อเลี้ยงว่าไทยช่วงนี้ขายง่าย
สามพันห้าอยู่ลูกผมบ่ขาย
เขาให้เท่าได้ก็
ให้สามพันห้าผมก็แยก
ห่วยเขาก็สิเอาคือว่าแหละเนาะตั้งว่าวแท้
ผมบอกผมก็แยก
เครื่องพา
ขายบ่ลูก
หน่วยการได้ลูกแรกหมื่นเท่าได้ก็
มีหน้าพัน
หมื่นห้าพันก็ได้
ต่อได้เยอะน้อย
นั่นก็ได้จักหน่อยเอออยู่ในหลักพันนี่ละตำนี้
ผมมีอย่าง
ผมมีหยัง
บ่ตกบ่ถอนมาจากเขมราฐ
มาไกลแห้งเว้ยเพราะว่ามาหอดสวย
ครับผม
เอาเบอร์โทรไปนำ
ผมมีแล้วก็บ่โทร
บ่มีโอ้ว่าเป็นจะได้ส่งผัดบ่มีเบอร์โทรพี่น้องแต่อันนี้ของเราอยู่หมื่นห้าเออ
มีหน้าแม่ลูกครับ
แม่ลูกก็ถือว่าผ่านของเราอยู่มันลูกแรกแม่มันก็โค้งไงเพิ่นน่ะบ่มีเบอร์โทรลูกมันสองสามพันปล่อยได้สบาย
สบาย
เว้าพิษเดี๋ยวนี้เขาเอาไปโลดนี่นี่
เนี่ยครับผมบ่ขาย
<laughs>
ผมบ่ขาย
สมมติลูกมันเอาจากสี่พันนี่แม่มันก็สิบ่ได้ละวะนี่กำไรเลยนี่ปล่อยเลยเด้อคันนี่สี่พันลูกมันน่ะเนาะแม่นอยู่นี่เนาะ
งานมันไปที่
เออได้สี่พันแม่งเหลืออยู่หมื่นโลไกลหมื่นปล่อยคันสามพันจะไปหาขายได้แล้วมันสิขาดทุน
บ่แล้วขาดอยู่
<laughs> โอ้พ่อเบิ่งของเราบ่มีเบอร์โทรพี่น้องงัวไปแต่ซื้อครับบ่มีเบอร์โทร